สี่ประตูตัวเตี้ยครับผมพลัง หนึ่งจุดเก้า ครับ ตัวนี้หาตัวยากมากๆครับ ใครที่กำการหารถกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูรถครอบครัวครับ และค่างวดเบาๆครับ ส่ง เก้าพัน กว่าบาทปุ้ยแนะนำคันนี้ครับ มีมา หนึ่ง คันครับ สี่ประตูตัวเตี้ยนะ เกียร์ออโต้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วสภาพพร้อมใช้งานในปี สองพันยี่สิบสอง ราคาดีด้วยราคาแค่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ มาชมรอบๆคันเลยคันนี้เป็นตัวปี ยี่สิบสอง นะล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด สีน้ำตาลไหมลายยาง ศูนย์แปด ครับ ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลัง แม็กสวย ยางสวย แล้วคันนี้ฝาครอบเลใส่ไปให้สำหรับปุ้ยด้วยครับ คันนี้นะ ปุ้ยชอบแต่งรถสไตล์ลิเกลิเกอยู่แล้ว <laughs> กันศาสตร์ครับ มีให้เลยแท้ศูนย์ ฟิล์มครับ ติดให้ใหม่เลยครับ ฟิล์มไฮคู อาร์ สิบ ครับ เขียวใสจ้ากระจกออโต้กุญแจรีโมทครับตัวนี้พวงมาลัยมีถุงลมให้ด้วยเกียร์ออโต้นะคันนี้สตาร์ทไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับเมื่อกี้งมหาคลัตช์ตั้งนานจ้ะเครื่องเล่นมีให้ครับเครื่องเล่นตัวใหม่แล้วครับผมตัวนี้นะของเดิมเครื่องเล่นเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆตัวนี้เครื่องเล่นเป็นตัวใหม่แล้วครับเกียร์ออโต้ครับสามารถทำเป็น manual ได้นะแอร์ปรับได้สี่ speed ครับช่องตัดลมเข้าลมออกครับหลังคาครับมีครับผมบังแดดมีให้ครบเลยพี่คันนี้นะกุญแจรีโมทสตาร์ท stop ก็ยังมีให้ด้วยครับสำหรับคนที่ชอบประหยัดน้ำมันรถขับพี่คันนี้นะนี่ครับเบาะหลังครับผมเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันสีดำเดินได้สีขาวเข็มขัด belt มีให้สามจุดครับคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยก็จริงแต่ความกว้างพอๆกับสี่ประตูตัวสูงเลยครับตัวนี้นะเพราะมันคือหัวเก๋งเดียวกันเลยครับพี่แม็กไลเนอร์มีให้ครับล้อหลังครับสเปคสวยๆครับไม่ล้นครับตำรวจไม่กวนท่อเดิมนะจ๊ะคันนี้นะมาไฟท้ายเป็นหลอดไส้ธรรมดาครับสติกเกอร์ธรรมดาจ้าตัวนี้เปิดมาครับฝาท้ายครับตะเข็บซ้ายเดิมตะเข็บขวาเดิมแม็กไลเนอร์สภาพสวยเลยตัวนี้ไม่มีไล่ฝ้าให้นะเพราะตัวนี้เป็นเกรดตัว S นะพี่นะคันนี้นะไฟเบรกดวงที่สามมีให้แต่ข้อดีของมันคือพี่ได้เกียร์ออโต้พี่คันนี้ได้เกียร์ออโต้ไว้นะหก speed นะเบาะหลังครับสวย เบาะคนนั่งข้างสวยไม่ช้ำไม่ขาดไม่ยุ่ยคอนโซลสวยเลยล่ะคันนี้เป็นไงมาดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับภาษีพรบมีให้ครบนะจ๊ะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับฝาแท้เดิมโลโก้คำเตือนยังอยู่แผ่นกันความร้อนมีให้น็อตฝาแท้เดิมจุด mark อยู่ครบแขนขวาเดิมนะเบรกเบมีให้นะเป็นไงคันนี้ครับท่อซิ่งหนึ่งใบครับสำหรับ D-Max โดยเฉพาะครับคันนี้นะ หม้อน้ำแท้เดิมศูนย์ครับจุด mark อยู่ครบเลยแบตเตอรี่ลูกใหม่เบิกไปให้แล้วแผ่นเพจสวยเรียบเนียนห้องเครื่องสภาพสภาพสวยๆใสๆแบบนี้ครับสี่ประตูตัวเตี้ย cab four ครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ราคาดีด้วย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ครับโทรหาหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก หก มาทดลองขับได้ที่ เอส ซี ยู Car ครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับส่งรถฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมใครมาไม่ถูกนะคอมเมนต์กันเลยครับหรือทักข้อความกันไปครับ